พี่จำนงคะตอนนี้เรามาอยู่ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ค่ะตรงนี้พี่มาทำอะไรที่นี่บ้างคะ
ครับที่นี่ก็ทำอยู่หลายเรื่องนะครับที่ทำอยู่ก็หนึ่งในเรื่องของน้ำหมักชีวภาพ
อืม ค่ะ
สองในเรื่องของปุ๋ยหมัก
อืม
สามในเรื่องของการปลูกผัก
ค่ะ
สามสี่ในเรื่องของจัดระบบในการปลูกผักทั้งหมด
อ๋อ
นะครับแล้วก็ทำลักษณะหน้าเข้ามาเดินหน้าเข้ามาเก็บหน้า
เหมือนเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้เลย
ใช่ครับนะครับเราทำ
ก็คือ ด้านหลังของเรานี้
ครับ
ค่ะ ที่นี่มีอะไรบ้างพี่
ที่ ที่นี่มีหลายอย่างเลยนะครับผักเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราคิดดูไว้ดีว่า วันนี้ถ้าเราจะต้มยำ
อ่า
เราก็จะมีเครื่องต้มยำเลยในเนี้ย
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอ้ยไม่ใช่ใช้ขิงนี่
โดย
<laughs> ข่าตะไคร้ใบมะ
<laughs> ใช้ข่า
อ่า
ใช้ตะไคร้
ค่ะ
ใช้พริก
ใช้พริกขี้หนูใบมะกรูด
ใช้ใบมะกรูด แล้วก็จะมีเครื่องเคียงอย่างผักแพรวนะฮะ
อ่า อ่าผักแพรว
จะทำให้เกิดกลิ่นฉุน
ค่ะ
ครับ
ก็กินกับพวกลาบ
ครับ
แหนมเนืองบางคนก็ชอบได้หมด
คำแหนงเนืองแน่นอนเลยนะตอนนี้นะครับ
<laughs> แล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้นี่ทำโครงไว้ทำอะไรคะ
ครับ ตรงนี้โครงนี้เราจะทำถาวรเพราะเนื่องจากว่าจะใช้นาน
ค่ะ
ก็คือจะใช้แบบโครงเหล็ก โครงเหล็กเสร็จแล้วก็จะคาดด้วยไม้ไผ่
อ๋อ อืมค่ะ
นะครับ จะถาวรพวกนี้ 4-5 ปี
ค่ะ
บางทีเขาจะใช้ไม้ไผ่ล้วนๆถึงเวลาลมมาเลยมันก็จะโยกได้ง่ายอันนี้ทำแบบถาวรอันนี้ไว้ปลูกน้ำเต้า
อ๋อ ค่ะ น้ำเต้าก็เอาไว้ผัดได้
น้ำเต้าไว้ผัดไว้แกงจืดอะไรพวกนี้นะครับได้เลย
อืม ทั้งหมดนี่
ครับ
ฝีมือพี่
ครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
กับ
ทางศาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเด็กที่คอยมาช่วยดูแลรักษา
อ่า อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีผู้ปกครองเด็กบางส่วนเหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็เข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน
เรียกว่ามาช่วยกันบำรุงดูแลสถานที่อันนี้ก็คือสำหรับใช้รับประทานได้เลยสำหรับเด็กๆที่เข้ามาอยู่ที่นี่
ครับ ใช่ ครับ
อืม
กินอยู่อะไรก็ใช้ผักในนี้ได้เลยครับตอนเที่ยงได้หมดเลย
ค่ะ อย่างนี้นี่ถ้าเกิดเขาออกไปจากที่นี่เขาก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้ด้วยเหมือนกัน
ใช้ชีวิตประจำวันแล้วมีรายได้ได้เลยนะตรงเนี้ย
อ่าพี่สอนเขาปลูกตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
อย่างมะเขือเนี่ยก็ตั้งแต่ปลูกใช้ระยะเวลาสักเดือนกว่าๆเขาก็ได้เก็บลูกแล้วครับ
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ได้เก็บลูกในหนึ่งกินในครอบครัวได้
อา
สองเอาไปขายได้ หรือเอาไปฝากคนโน้นคนนี้เพื่อจะแลกเปลี่ยนตัวอื่นเขาให้กลับมา
อืม อ๋อค่ะ
ตามแนวทฤษฎีของในหลวงเลยครับตรงนี้
ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนงานหนึ่งที่
ครับ
พี่จำนงเข้ามาช่วยในส่วนของศาลแรงงาน
ศาลเยาวชนและครอบครัวครับ
ขออภัยค่ะศาลเยาวชนและครอบครัว หนูก็ติดปากเหลือเกิน <laughs> นอกเหนือจากศาลแล้วพี่ไปโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับไปโรงเรียนด้วย
อย่างโรงเรียนสุเหร่าบางกะสี
ครับโรงเรียนสุเหร่าบางกะสีที่เราทำเต็มรูปแบบตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือมีผักเนี่ย ป้อนโครงการ อาหารกลางวันของเด็ก
อ๋อ
ทุกวันคือผักนี่แทบไม่ต้องเอาไปไหนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เฉพาะข้าวไปในโรงเรียนก็ ลงตัวหมดเพราะมันเป็นผักปลอดสารพิษ
อา
และฝึกให้เด็กกินผักด้วย ครูบาอาจารย์ก็ผิวพรรณดีหมดครับตอนนี้ชอบใจ
<laughs> ดีเลย <laughs> ชอบใจเลย
ครับ
อันนั้นคือเข้าไปสอนเด็กๆเหมือนวิชาเกษตรเลยใช่ไหมคะ
ที่โรง เป็นเหมือนวิชาเกษตรแต่ก็เราจะไม่เน้นทฤษฎีมาก
อืม ค่ะก็คือว่าให้รู้จักว่า
คือ ลงแปลง
ปลูกต้นไม้นี่แหละปลูกผักขึ้นมานี่แหละ
ก็ปลูกกันเลย ครับพอเด็กเห็นของจริงเนี่ยทฤษฎีค่อยๆเกิดขึ้นมา
อ๋อ
ถ้าเราคุยเรื่องทฤษฎีมากเด็กมัน งง
<laughs> งง
ครับเดี๋ยวทำยาก
<chuckles>
วันนี้ถ้าผสมดินคือผสมดินเลยปลูกเลยแล้วก็รดน้ำรดน้ำเลยทีนี้พอขึ้นมาทีนี้เด็กก็เริ่มชอบแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ว่าของใครสวยกว่าอะไรเงี้ยในแปลงเราก็จะมี
อ๋อแข่งกันเอง
การประกวด
ค่ะ
กันว่าใครดูแลแปลงนี้ใครดูแลแปลงนี้ใครดูแลกระถางนี้อะไรเงี้ย
อืมแล้วเด็กๆเขาชอบเรียนปลูกอะไรกันคะ
ครับ เด็กๆก็คือพวกผักทั่วไปแล้วก็แต่ว่าที่ชอบกันก็คือถั่วงอก
อ๋อ
คือถั่วงอกนี้เพราะในกระป๋องเล็ก
มันปลูกง่ายใช่ไหม
ครับ ซึ่งใช้เวลาแค่3
<chuckles>
คืนเอง
ค่ะ
3 คืนถ้าสมมุติว่าเราจะกินสักวันจันทร์
อืม แล้วก็ต้อง
คืนวันศุกร์คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์
อา แล้วก็ต้องลงมือเตรียมตั้งแต่วันศุกร์เลย <chuckles>
วันจันทร์ใช้ได้เลยแล้วมันมีการลุ้นกันขึ้นมา
อ้อ อืม
บางทีเราก็มีการประกวดถังถั่วงอกนะครับประกวดเป็นงานใหญ่งานใหญ่มากบางที
ค่ะ ของเขาไม่ใช่ถั่วงอกแบบว่าชั้นเดียวแต่เขาทำเป็นคอนโด
ครับ คอนโด5 ชั้น
คอนโด5 ชั้น
ทุกคน5 ชั้นหมด
ค่ะแล้วการไปถ่ายทอดความรู้ให้กับคนกลุ่มอื่นล่ะคะที่เป็นนอกเหนือจากเด็กๆอย่างเกษตรกรอย่างชาวบ้านทั่วๆไปมีกลุ่มไหนยังไงบ้างคะ
นะครับ ครับ ก็กลุ่มนี้ก็ส่วนมากแล้วก็ เราก็จะนัดมาแต่ละหมู่นะครับประกาศนัดมาแต่ละหมู่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เราก็จะให้กล้าผักไปด้วย
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นว่า
อืม
ตามหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเขาต้องการที่จะให้บ้านเขาสวย
ค่ะ
เราก็พยายามคัดผักมาก็จะเป็นพวกปูเล่
อ๋อ
นะครับ ปูเล่ก็เราสอนวิธีการปลูกเรียบร้อยนะครับ
สวยๆงามๆค่ะ
ซึ่งปูเล่นี้เป็นพืชผักที่ทน อยู่ได้
อืม
2-3 ปี
ไม่ใช่มันชอบอากาศหนาวไม่ใช่เหรอคะ
ปูเล่มันมีอยู่ที่ห่อก็ชอบอากาศหนาวแต่ถ้าโดยทั่วไปก็คือได้บ้านเรา
อา ก็ปลูกได้ยังมีฝันอีกไหมคะว่าพี่อยากจะทำอะไรอีก
นะครับ ครับ ที่ฝันตอนนี้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
อยากจะให้หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่เป็นปูนเป็นอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็จะให้เป็นแบบเป็นธรรมชาติให้หมด เช่นว่าปูนพวกนี้
อืม
เราก็กั้นนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอากาบมะพร้าวลงหรือผักตบลงให้มันเย็น
ค่ะ อา
แล้วก็ปลูกผัก
ค่ะ
เสร็จแล้วถ้ามันยังร้อนอีกก็คือจะใช้เป็นแบบเหมือนโหลงเพาะชำ แล้วก็จะมีพวกเห็ดพวกอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้
ที่ตั้งใจ
ตั้งใจ
แล้วก็ลามมาถึงสำนักงานว่าไอ้สำนักงานก็เหมือนกับบ้านจัดสรร แล้วทำตัวอย่างให้เห็น
ค่ะ โรงเรียนล่ะคะ อยากจะเข้าไปทุกๆโรงไหม
โรงเรียนตั้งใจมากเลยนะครับตอนนี้ก็คือจะตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตร
ค่ะ ค่ะ
พอเราตั้งเป็นกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยจะมีคนที่รับผิดชอบแน่นอนคือจะมีครูที่ปรึกษาซึ่งเข้ากับ
อืม
ของ concept ของกระทรวงศึกษา
ค่ะ
โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง
อา
แล้วเราก็เอาตัวนี้เข้าไปเสริมถึงจะเข้ากันพอดี
ค่ะ
แล้วก็จะมีคณะกรรมการกลุ่มยุวเกษตรกร ซึ่งจะมีประธานรองประธานเลขาเฮรัญญิกแล้วก็จะมีสมาชิก
อืม อา ค่ะ
โอ้โหก็สนุกเหมือนกันตรงนี้ก็เข้าไปนะ
อา อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่จำนงฝันว่าจะต้องทำให้ได้
ครับ ครับต้องทำให้ได้แล้วก็ทำทุกวัน
ไม่เบื่อเหรอคะไม่ยังไม่พอเหรอคะที่ทำมาถึงณวันนี้แล้ว
<laughs>
ยังไม่พอเหรอพี่
โอ้ยคำถามที่ดีมากเลย <laughs> คือยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งสนุก
<laughs> อา
วันหนึ่งพอเกิดผลงานเราก็สนุกกับงานว่าเออใช่จากตรงนี้ไม่เคยมีกลับมีตรงนี้ไม่เคยมีกลับมีจากตรงนี้ไม่เคยมีกลับมี
อา อืม
พอเห็นผักทีไรเขาก็นึกถึงเกษตร
ค่ะ
เราก็สบายใจนะครับ
เราก็สบายใจแล้ว
นะแล้วเราเข้าไปตรงไหนเนี่ยเรามีแต่มิตรมีแต่พวกมีแต่ญาติอยู่ไปอยู่มาเป็นญาติกันหมดเลยครับ
<chuckles> อืม ค่ะอ๋อ
มีอะไรก็ถึงกันหมดเลยเพราะไอ้ตัวผักตัวเนี้ยมันเป็นสื่อนำ
ค่ะ
พวกพืชผักเป็นสื่อนำ
อ๋อ
ก็สนุกไป
ของเกษตรกรเองก็เข้าหาเกษตร
ครับ
ก็อีกแง่หนึ่งในเรื่องของการที่ให้ผลผลิตของเขาได้งอกงาม
ครับ บางทีเกษตรกรเขาก็เราไปแนะนำเอาไว้พอเขาปลูกได้ผลเขาก็เอามาให้ที่สำนักงานด้วย
อ๋อ
มาถึงเขาเราก็มีอะไรเราก็ให้เขาคืนไป <laughs> เป็นบ้านๆเมื่อทอนก็เป็นญาติกันเลย
ก็อยู่กันแบบเอื้ออาทรเลยนะคะ โอ้อย่างงี้มีความสุขจริงๆแต่ถามหน่อยเถอะพี่ทำมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเหนื่อยบ้างไหม
ก็ถามว่าเหนื่อยไหม
อืม
คือเหนื่อยกับสนุกมันอยู่ที่เดียวกัน
อยู่ที่เดียวกัน
ครับ
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก
แต่ถ้ายิ่งเหนื่อยก็ยิ่งสนุก
<chuckles>
ยิ่งสนุกก็ยิ่งเหนื่อย
เออ <chuckles>
แต่ว่าของพวกนี้เราทำคนเดียวไม่ได้
ค่ะ
เราจะต้องหาเพื่อนที่เหมือนกับอุดมการณ์เหมือนกันและเข้าไปทำด้วยกัน โดยทำมันไม่เหนื่อยเราไม่ได้คิดว่าตอนเช้าไม่ได้คิดว่าตอนเย็นไม่ได้คิดว่าตอนเที่ยง
อืม ค่ะ
คือเราพร้อมที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลาบางทีก็เหมือนอย่างที่เนี่ยบางทีเรามากลางคืน
อา อืม
มาดูพวกแมลงว่าอะไรที่มันกินกลางคืนบ้างเรา
อ๋อ ค่ะ
ครับ เราก็เรียกคนก็มาดูว่าเนี่ยที่มันกินกลางคืนใบพรุนอะไรพวกเนี้ย
อ
ตรงนี้นะ
ืม
ไม่มีเวลาว่าเวลาไหน
อ่ะ งั้นเดี๋ยวช่วงนี้พี่พาหนูดูตอนกลางวันแล้วกัน <laughs> มากลางคืนก็คงไม่ให้หนูเข้าแน่ๆเลย
<laughs>
<laughs> พาพี่ไปดูหน่อย
ครับ ความภาคภูมิใจก็คืออันดับแรกเลย คือเราตัวเราเองเนี่ย ต้องต่อสู้กับตัวเองก่อน
ค่ะ
ว่าเราจะให้คนอื่นทำเนี่ยเราทำได้ไหม
อืม
นี่ก็คือพอเราต่อสู้กับตัวเองได้แล้วว่าเราทำได้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
พอทำได้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าขายความเชื่อถือ พอขายความเชื่อถือได้เนี่ยก็คนโน้นก็เชื่อคนนี้ก็เชื่อคนนี้ก็เชื่อ ทีนี้มันจะเป็นพลังที่เราสามารถพูดออกมาให้คนอื่นเนี่ยเชื่อแล้วก็ยอมรับแล้วก็ทำตาม แล้วก็เกิดประโยชน์กับตัวเขาเอง แล้วเกิดประโยชน์กับเราด้วยเกิดประโยชน์กับสังคมด้วย กับสิ่งดีๆที่เรานำเสนอตัวนี้ภูมิใจมากตรงนี้ที่ในสังคม เขาได้ภาคภูมิใจกัน ไม่ใช่ว่าเราภูมิใจคนเดียว แต่คนที่เขาทำได้อย่างกับเราเนี่ยเขาก็ภูมิใจด้วย คือความดีตรงนี้นะครับก็เหมือนกับว่า เราทำอะไรก็ได้ที่หนึ่งไม่เดือดร้อนตัวเอง
ค่ะ
สองไม่เดือดร้อนคนอื่น
ค่ะ
และก็อันที่ดีที่สุดก็คือ ทำให้ทุกคนได้รับผลประโยชน์ จากตัวเราเนี่ยนะครับ ก็ถ้าได้รับผลประโยชน์ในทางที่ถูกที่ต้องแล้วก็ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคนรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นไปนี่ก็คือเราก็ได้ความดีเลยครับเท่านี้นะครับ
คุณผู้ชมคะเราได้ชมเรื่องราวดีๆของพี่จำนงเกษตรอำเภอบางพลีกันไปแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าสังคมไทยเรานี้ยังมีคนดีๆอีกจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆของสังคมหลายท่านนั่งทำงานทุ่มเทแรงกายแรงใจโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรหรือไม่ได้ใยดีกับชื่อเสียงเกียรติยศแต่น่าเสียดายค่ะที่เรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในสังคมกันมากนัก ฉะนั้นรายการแทนคุณแผ่นดินในฐานะของสื่อมวลชนก็จะไปติดตามขุดคุยเพื่อนำเสนอเรื่องราวชีวิตและการทำงานของคนดีๆแบบนี้ให้เป็นที่รู้จักให้มากขึ้นเพื่อให้เห็นถึงแก่นสารสาระสำคัญของการทำความดีต้นแบบชีวิตที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยร่วมกันทำดีสืบไปและสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ